爱你中国
I love China รักจีนจัง
我为你流泪，也为你自豪。我爱你中国。
สวัสดีพี่น้องชาวรักจีนจังที่คิดถึงทุกท่านนะคะแวมก็ไม่ได้อัพเรื่องราวข่าวๆค่ะที่ช่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับศิลปินจีนเนี่ยมาค่อนข้างที่จะนาน ขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังคงติดตามอยู่ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจเราอยู่ด้วยกันนะคะในช่วงของเดือนที่มีวันแม่ด้วยวันแม่แห่งชาติสำหรับที่ประเทศไทยขอให้คุณแม่ทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมช่องนี้ค่ะมีความสุขมากๆและสุขภาพแข็งแรงค่ะวันนี้แวมก็มีเรื่องราวนะคะของคุณแม่ซูเปอร์สตาร์ท่านหนึ่งได้อ่านแล้วโหน้ำตาไหลตามไปเลยนั่นคือคุณแม่ของจางเจ๋อฮั่นนั่นเองก่อนที่จะไปถึงเรื่องราวนะคะที่คุณแม่คุณจางเจ๋อฮั่นเขียนใน WeChat เนี่ยเราก็มาส่งกำลังใจไปถึงฮั่นเกินก่อนตอนนี้อยู่ที่ทิเบตนะคะอย่างที่เราเห็นค่ะสำหรับการเดินทางไปทิเบตในครั้งนี้คือเป็นความตั้งใจนะคะเพราะว่าครั้งที่ผ่านมาที่เดินทางไปทิเบตเนี่ยทำตามความฝันตัวเองไม่สำเร็จสำหรับเรื่องราวของทริปปั่นจักรยานเนื่องจากว่าตอนนั้นเหมือนจะมีโรคระบาดอะไรสักอย่างนึงเนี่ยทำให้ต้องหยุดชะงักไปและการไปครั้งนี้เนี่ยต้องการที่จะไปสานฝันตัวเองให้สำเร็จค่ะจากครั้งที่ผ่านมาสำหรับทริปปั่นจักรยานของคุณจางเจ๋อฮั่นเราก็ส่งกำลังใจให้ด้วยนะคะ fighting ค่ะก่อนหน้านั้นอย่างที่เราเห็นนะคะอัพใน Instagram เนี่ยอยู่ที่ยุนนานกับภาพสวยๆจากยุนนานขึ้นไปที่ทิเบตต่อเลยบนพื้นที่ที่สูงที่สุดในโลกอัพภาพมาในช่วงเมื่อวานนี้นะคะใน Instagram ก็ถ่ายรูปภาพค่ะแล้วก็มี background นะคะเป็นสายรุ้งอยู่เบื้องหลังแล้วก็มีเมฆด้วยคือเป็นอะไรที่แบบสวยงามมากๆสำหรับทริปปั่นจักรยานที่ทิเบตตอนนี้เรายังไม่เห็น prop นะคะยังไม่เห็นจักรยานยังไม่เห็นอะไรคือมาแต่รูปภาพของคุณจางเจ๋อฮั่นคุณจางเจ๋อฮั่นนะคะอัพรูปภาพนี้มาแล้วก็ถามด้วยนะคะว่าสายรุ้งอยู่ไหนบอกผมได้ไหมแฟนๆก็เข้าไปเม้นเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับใน Instagram สวยงามมากๆเลยค่ะรูปภาพที่ถ่ายมาให้ได้ดูกันและขอแสดงความดีใจกับผลงานเพลงที่ออกมาค่ะอัลบั้ม Deep Blue ยอดดาวน์โหลดแบบสูงมากๆและสำหรับซิงเกิลล่าสุดนะคะที่เขียนร้องด้วยสำหรับเพลงที่ชื่อว่า Unfinished Journey ก็เป็นเพลงที่มีเนื้อร้องที่เท่มากๆเลยวันแรกที่เปิดให้ดาวน์โหลดนะคะยอดก็พุ่งไปสู่อันดับที่1ของโลกทันทีเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมจริงๆได้รับการตอบรับนะคะจากแฟนๆทั่วโลกค่ะ inter fan นี่ก็มีอยู่ทั่วโลกสำหรับคุณจางเจ๋อฮั่นแสดงคอนเสิร์ตแรกนะคะที่เป็นความฝันของเขามาตลอดเนี่ยที่ประเทศไทยนอกจากนั้นตอนนี้นะคะโซเชียลมีเดียล่าสุด TikTok นั่นเองมาแล้ว เปิดใช้นะคะให้แฟนๆได้จอยเนี่ยตั้งแต่ช่วงวันที่ 2 กรกฎาคมอัพไปทั้งหมดตอนนี้ 13 คลิปด้วยกันสำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปติดตามนะคะคนที่ยังไม่ทราบก็เข้าไปติดตามได้ตาม account นี้เลยตาม account นี้เลยนะคะชื่อ Ocean Jang 511 เป็นชื่อ account ที่ดีมากๆเลยนะคะ Ocean มหาสมุทรค่ะจางก็คือแซ่จางนะแซ่คุณจางเจ๋อฮั่น5ค่ะน่าจะสื่อถึงเดือนเกิดนะคะเดือนพฤษภาคมคือเดือนลำดับที่ 5 ในปีนั่นเองส่วน 11 11 11 นะคะสื่อถึงวันเกิดของคุณจางเจ๋อฮั่นแน่นอนที่สุดละวันที่ 11 ใครที่ยังไม่ได้ติดตามไปติดตามด่วนเลยนะคะ account นี้ตัวจริงแน่นอนที่สุด Ocean Jang 511 สำหรับ account TikTok ของคุณจางเจ๋อฮั่นในช่วงของเดือนนี้ในประเทศไทยของเราก็คือเป็นช่วงของเทศกาลวันแม่แห่งชาติแต่สำหรับที่จีนนะย้อนหลังกลับไปในช่วงของวันที่ 13 สิงหาคมนั้นเหตุการณ์ 813 นะคะแฟนๆคุณจางเจ๋อฮั่นนั้นจดจำมันได้ดีนึกถึงเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ขนลุกเหมือนกันนะคะผ่านไปเนี่ย2ปีแล้วสำหรับเรื่องราวที่คุณจางเจ๋อฮั่นนะคะถูกบูลลี่อย่างหนักโจมตีอย่างรุนแรงต่อต้านสำหรับโลกไซเบอร์ของจีนโซเชียลมีเดียในจีนเนี่ยถูกปิดนะคะทุกแพลตฟอร์มกันเลยถึงแม้ว่าคุณจางเจ๋อฮั่นจะขอโทษยังไงนะคะแต่ว่าเหตุการณ์มันก็ไม่ดีขึ้นสำหรับคนที่เพิ่งจะมาติดตามคลิปนี้อาจจะสงสัยว่าเหตุการณ์ 813 นั่นคืออะไรเราจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะในช่องคอมเมนต์ก็สามารถจะกดเข้าไปดูได้เลยเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเมื่อ 2 ปีที่ผ่านมาแล้วเกี่ยวกับคุณจางเจ๋อฮั่นสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะคะเดือนสิงหาคมปี 2021 ณ เวลานี้นะคะข่าวคราวความคืบหน้าที่จะได้กลับเข้าสู่วงการบันเทิงจีนเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรที่เคลื่อนไหวมากสักเท่าไหร่เลยคุณจางเจ๋อฮั่นก็ลุยนะคะทางด้านของโซเชียลมีเดียนอกจีนโดยใช้ Instagram นะคะนอกเหนือจากนั้นตอนนี้มี Account TikTok แล้วเราก็ส่งกำลังใจให้คุณจางเจ๋อฮั่นด้วยนะคะเข้มแข็งขึ้นมาค่ะแล้วก็เดินหน้าต่อไปให้กำลังใจทั้งตัวเองแล้วก็แฟนคลับนะคะแล้วก็เรียนรู้สิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเขียนเพลงจะเป็นการเล่นกีตาร์ก็ทำได้อย่างดีเลยนะคะเพราะว่าเป็นคนที่สู้จริงๆถือว่าเป็นนักสู้คนหนึ่งนอกเหนือจากการเป็นศิลปินและก็ยังมีแบรนด์สินค้านะคะเสื้อผ้าเป็นของตัวเองด้วยก็ออกแบบมาทั้งหมดเลยค่ะว่าจะเป็นเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นหมวกนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแฟนๆก็สนับสนุนค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ2ปีที่ผ่านมาเนี่ยแฟนๆก็ยืนเคียงข้างคุณจางเจ๋อฮั่นมาตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นในจีนนะคะแล้วก็นอกจีนและแน่นอนที่สุดนะคะคนคนหนึ่งที่ยืนเคียงข้างคุณจางเจ๋อฮั่นมาตลอดนั่นคือคุณแม่คุณจางเจ๋อฮั่นนั่นเองวันนี้ค่ะเราไปดูเรื่องราวนะคะคุณแม่คุณจางเจ๋อฮั่นที่เพิ่งจะโพสต์ใน WeChat ของคุณแม่นะคะเป็นข้อความที่ยาวมากๆในช่วงของวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะแวมก็แปลนะคะจากข้อความภาษาอังกฤษของ inter fan นะคะคุณจางเจ๋อฮั่นมาสู่ภาษาไทยอีกรอบหนึ่งถ้ามีส่วนใดส่วนหนึ่งนะที่แปลผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยค่ะคุณแม่คุณจางเจ๋อฮั่นนะคะคุณจางเซี่ยเป็นคุณแม่ที่น่ารักมากๆอย่างที่ตอนเดินทางมาไทยคุณจางเจ๋อฮั่นมาแสดงคอนเสิร์ตเนี่ยคุณแม่ก็มาด้วยเรียกว่ายืนเคียงข้างลูกชายมาตลอดเลยนะคะทุกสถานการณ์บทความนี้ทำให้เรารู้นะคะว่าคุณแม่ของจางเจ๋อฮั่นนะยังคงทนทุกข์ทรมานเกี่ยวกับเรื่องราวนะคะเหตุการณ์ 813 แล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับลูกชายเนี่ยตลอดเวลาเลย คุณแม่เป็นคนที่รักหนังสือและก็บทกวีมากๆ แต่ว่าสมัยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มันยากที่จะกลับไปอ่าน แล้วก็ไม่ได้มีความสุขอะไรอีกแล้ว แต่เมื่อมองดูลูกชายเนี่ย ลูกชายตัวเองก็ไม่เคยยอมแพ้เลย เป็นคนที่สู้มากๆ คุณแม่ก็บอกในบทความใน WeChat นะคะ บอกว่า 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีอารมณ์ขึ้นๆลงๆ แล้วก็นอนไม่หลับด้วย พยายามจะนอนยังไงก็นอนไม่หลับ เมื่อก่อนเนี่ยลืมกินลืมนอนเพราะว่าอ่านหนังสือ คือเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากๆ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยทำไม่ได้ และลูกชายของฉันนี่ห่วงฉันมาก เมื่อเขาได้ยินว่าญาติๆเพื่อนๆคนอื่นป่วย หรือว่ามีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้น เขาก็จะรู้สึกหวั่นไหวมากๆ ที่จะสนใจแล้วก็แชทกับเรา เขาก็จะบอกว่าแม่เนี่ยต้องสบายนะ ดูแลตัวเอง ส่วนญาติๆของฉันก็กังวลมากเช่นเดียวกัน หนึ่งในนั้นก็แนะนำหนังสือที่ชื่อว่า Believe ให้กับฉัน แล้วก็กระตุ้นให้ฉันอ่านอย่างจริงจัง ภายใต้การชักชวนของเพื่อนๆ ในที่สุดเนี่ยฉันก็หยิบหนังสือขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็เริ่มต้นการเดินทางของการอ่านนี้ ขณะที่ฉันอ่านก็ดูเหมือนว่าจะได้พบแรงจูงใจสำหรับชีวิตอีกครั้งหนึ่ง นั่นคือเชื่อในพลังแห่งความเชื่อ ฉันก็คิดเกี่ยวกับปัญหาของชีวิต พอตื่นจากการดมยาสลบทั่วไปหลังจากการตรวจร่างกายแล้ว นอนหลับได้ตลอดกาลก็คงจะเป็นบุญ แต่พออ่าน Believe ก็อดถามตัวเองไม่ได้ว่าเราทำทุกสิ่งที่ควรทำและทำอะไรได้บ้าง หัวใจของฉันนั้นสั่งมาหรือเปล่า ฉันยังคงรักชีวิตไหม เพราะว่าการใช้ชีวิตของตัวเองนั่นคือการดำรงอยู่อันล้ำค่า ฉันต้องการเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามที่สุด บทกวีและสถานที่ที่ห่างไกลยังคงรอให้ฉันค้นพบแล้วก็เลือก ฉันยังคงต้องการที่จะดูลูกของฉันออกจากเหวด้วยตาของฉันเอง ตราบใดที่เขายังไม่ยอมแพ้ ฉันก็จะไม่มีวันยอมแพ้ และเมื่อไม่นานมานี้ฉันได้เห็นการถ่ายทอดสดของอาจารย์ด้านกฎหมาย ในที่สุดก็มีการกล่าวถึงคำพูดที่ไม่สามารถจะพูดได้อีกครั้ง ซึ่งก็ทำให้ฉันมีกำลังใจมาก และเมื่อไม่นานมานี้ ฉันก็ได้เห็นลูกชายของฉันที่กำลังจะขึ้นไปที่ทิเบตที่ยูนนาน และปีที่แล้วเนี่ยเนื่องจากว่าการแพร่ระบาดการขี่รถของเขาเนี่ยอาจจะหยุดชั่วคราว แต่ว่าปีนี้เนี่ยเขาจะยังคงเดินทางที่ยังไม่เสร็จเนี่ยต่อไป และด้วยความรักความมุ่งมั่นของเขา เขาจะทำงานหนักบนถนนที่ขรุขระและอันตราย ทุกอย่างเนี่ยมันดีขึ้นเรื่อยๆ ตราบใดที่ยังมีความเชื่อ ตราบใดที่ยังรัก ตราบใดที่ยังไม่ทิ้งฝันในใจ และถนนใต้ฝ่าเท้ายังมีความหวัง ก็เป็นบุญที่เชื่อมั่นในตัวเอง ณ เวลานี้เนี่ยรู้สึกลึกๆเลยว่ามีความสุข แล้วก็โชคดี เราทุกคนจะเป็นแบบนี้ ระหว่างทางฉันขอบคุณลูกชายของฉันจริงๆ สำหรับความเข้มแข็ง แข็งแกร่ง และการทำงานหนักของเขา ซึ่งช่วยชีวิตหัวใจที่เปราะบางของฉัน เพียงแค่การมีชีวิตเท่านั้น ที่จะมีความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด และเพียงการดำเนินต่อไปเท่านั้นที่เราจะมีอนาคตได้ รู้สึกถึงทุกคนที่สนับสนุนเรา ขอให้เราเชื่อในพลังแห่งความเชื่อร่วมกัน และสู้ชีวิตต่อไปโดยไม่ยอมแพ้ ไปกันเถอะ จากก้าวเล็กๆสู่พันลี้ไปกันเถอะสู่อนาคตด้วยหัวใจเดิมไปกันเถอะด้วยความรักแห่งชีวิตไปกันเถอะและเชื่อว่าความฝันจะอยู่ที่นั่นเสมอไปกันเถอะเชื่อมต่อความฝันและความจริงเชื่อมั่นวันหนึ่งฤดูหนาวจะสิ้นสุดลงและฤดูใบไม้ผลิจะอบอุ่นโหอ่านแล้วแบบน้ำตาไหลเลยนะคะนี่คือข้อความบน WeChat ค่ะของคุณแม่ของคุณจางเจ๋อฮั่นคุณจางเซี่ยคุณแม่จางเซี่ยนั่นเองนะคะท่านแบบโหน่ารักมากๆถึงแม้ท่านจะรู้สึกแบบอ่อนแอยังไงเนี่ยแต่เมื่อมองไปยังลูกชายลูกชายไม่เคยยอมแพ้เลยคุณแม่ก็เลยลุกขึ้นมาณวันนี้เราก็ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ด้วยนะคะสำหรับครอบครัวของคุณจางเจ๋อฮั่นนี่ก็เป็นข้อความดีๆจากคุณแม่ท่านหนึ่งนะคะในช่วงของเดือนเทศกาลในวันแม่คือแวมเห็นแล้วแวมอดไม่ได้ที่จะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆคนที่เป็นแฟนคลับของคุณจางเจ๋อฮั่นเนี่ยได้ติดตามรับชมรับฟังความรู้สึกของคุณแม่ท่านหนึ่งที่อยู่เคียงข้างลูกชายมาตลอดเราก็ส่งกำลังใจให้กับฮั่นเกอด้วยนะคะสำหรับการไปทิเบตในครั้งนี้ในช่วงปีที่ผ่านมานี่ก็เกี่ยวกับการแพร่ระบาดต่างๆของโรคระบาดเนี่ยทำให้เขาทำการปั่นจักรยานไปทริปเนี่ยมันไม่สำเร็จแต่ว่าปีนี้เนี่ยเขาตัดสินใจแล้วที่จะทำให้มันสำเร็จเราก็เป็นกำลังใจให้คุณจางเจ๋อฮั่นด้วยค่ะและขอให้ปลอดภัยสำหรับในทริปนี้คือมันเป็นทริปที่คุณจางเจ๋อฮั่นนั้นได้ plan เอาไว้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ 813 ขึ้นนะคะสำหรับการเดินทางไปยังทิเบตขอให้คุณจางเจ๋อฮั่นนั้นเดินทางด้วยความปลอดภัยและขอพระเจ้าอวยพรคุณจางเจ๋อฮั่นด้วยสำหรับการเดินทางไปปั่นจักรยานที่ทิเบตนี่ก็เป็นเรื่องราวของคุณจางเจ๋อฮั่นในช่วงวันนี้นะคะวันก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในช่วงวันหยุดนี้ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขมากๆและขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านสวัสดีค่ะ